ถ้าเสถียรภาพทางการเงินของประเทศอ่ะมันโอเคอยู่แล้ว แล้วมิติที่เป็นมิติของประชาชนล่ะ
อืม
มิติของคนที่ทำธุรกิจไม่ได้ มิติของคนที่ต้องแบกรับดอกเบี้ย
อืม
มิติเชิงมนุษย์อ่ะมันอยู่ตรงไหนในสมการของแบงก์ชาติ
แล้วสัปดาห์ก่อนนะมีผู้ช่วยผู้ว่าการแบงก์ชาติบอกว่าถ้าเกิดลดดอกเบี้ยขึ้นมาแล้วเนี่ยประชาชนบางส่วนอาจจะไปกู้เงินเพิ่มมากขึ้นหนี้สินอาจจะเพิ่มมากขึ้นไปด้วย คือเป็นการมองคนแบบดูถูกเขาอะทั้งที่แบงก์ชาติถ้าคุณกำเรื่องของนโยบายเรื่องดอกเบี้ยในมือ การที่คุณลดดอกเบี้ยลงมามันช่วยภาระต้นทุนเนี่ยหายใจหายคอได้คล่องมากขึ้น ถ้าคนมีภาระของดอกเบี้ยที่สูงอยู่เขาลดดอกเบี้ยที่เขาจ่ายลงมาเขาก็จะมีเงินเหลือในการที่จะไปหมุนกับเศรษฐกิจได้
วิธีคิดคือเราจะเห็นเนาะว่าในเทคโนแครตหรือคนที่กุมอำนาจในประเทศเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นวิชาการ กับอีกส่วนหนึ่งที่มันมาจากอคติส่วนตัว แต่เนื่องจากเขา
อืม
mix สองอย่างผสมสองอย่างทำให้การที่เขาพูดบางอย่างที่มาจากอคติความเชื่อส่วนตัวที่มีต่อคนยากคนจนแล้วเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นหลักวิชาการ